Adjutant online. Good evening, Magistrate. I'll fill you in on what's been happening. Confederate traffic has increased substantially within the system due to the recent Protoss destruction of the Chau Sara colony. The Confederates have tightened security on all outlying systems, and it's likely that this colony will be locked down as well. An encrypted Confederate transmission came for you while you were at dinner. Replaying transmission.
Greetings, Magistrate. I'm General Edmund Duke of the Confederate Security Forces Alpha Squadron. The Confederacy has quarantined this entire planet, and we'll proceed with a lockdown within 48 hours. You're to relocate your core colonists to the outlying wastelands. Now, I know there won't be any problems with these new arrangements.
Transmission ended. I have contacted the local marshal, James Rayner. Rayner has agreed to meet your personnel en route and escort them to the new wasteland site.
เอาละครับ เมื่อกี้เนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่อง ดาวดวงนี้แหละที่ถูกเขาเรียกว่า quarantine เอาไว้อะกักกันเอาไว้นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่ชาวซาร่า เขาบอกว่าเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ที่ชื่อว่าโปรทอสเนี่ยได้ทำการบุกรุกไง ทีนี้มาตรการต่างๆนะครับ ก็เลยถูกส่งต่อไปที่ดาวอาณานิคมอื่นๆด้วย ซึ่งก็จะมีชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าดุ๊กมาต้อนรับเราแหละ สำหรับภารกิจนี้นะครับ เราก็จะ ตามหาเจมส์เรเนอร์นะ
Go, go, go. Outstanding. Go, go, go. Let's move.
Howdy, boys. I'm Jim Raynor, marshal of these parts.
เจอแล้วครับจิมเรเนอร์ เขาบอ กว่าเขาเป็น
Raynor here.
marshal ก็คือ
Right on.
เจ้าหน้าที่ทางรัฐนะครับ เจ้าหน้าที่ทางราชการ
This should be good.
ที่ดูแลเรื่องรักษาความปลอดภัยต่างๆนั่นแหละ
Oh, yeah. Sounds fun. Right on.
อาจจะเป็นพวกตำรวจในศาลหรืออะไรประมาณนั้นนะ
Go ahead, Commander.
จะเรียกว่าในอำเภอก็ได้ละครับ
Sounds fun. Raynor here. Sounds fun.
เขาก็จะอยู่ในยานพาหนะ พิเศษนะครับ
Right on.
ตอนนี้เรายังไม่รู้จักชื่อนะ ก็จะเป็นรูป ร่างคล้ายๆกับรถมอไซค์
Anytime you're
Jacked up and good to go. Go, go, go.
This is Jimmy.
Sounds fun.
เอาล่ะแล้วภารกิจเราต้องทำอะไรเนี่ย ดูเด้สร้าง barrack แล้วก็ train marine 10 คนเรเนอร์จะต้องไม่ตาย
This should be good.
สบายสบายว่ะ ก่อนอื่นเลยสร้าง SCV ฮะ
Not enough minerals.
mineral ไม่พอ เอา SCV มา
Go ahead, Commander. Right on.
ในเมื่อภารกิจไม่ให้เรเนอร์ตายนะครับ ผมก็จะซ่อนเอาไว้ก่อน
This should be good.
Yes, sir.
Barrack ต้องใช้ 150 mineral อะแล้วก็ SCV เนี่ยขนที่ละ 8 นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เรามี 5 ตัว ก็ประมาณ 3 วิ 40 ก็โอเคนะ ไม่ต้องสร้างเพิ่มก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ 150 แล้วอะ
Jacked up and good to go.
แล้วระหว่างที่เขาสร้างตัว แล้วระหว่างที่สร้าง barrack เนี่ย เดี๋ยวผมจะสร้าง SCV เพิ่ม สร้าง marine อีก 8 ใช่ไหม8 ก็ไม่น่าจะต้องใช้ตัว depot นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขากินบ้านไปเท่าไหร่เนี่ยนะกินบ้านกินเมืองเนี่ย อาจจะตัวละ 2 ก็ได้อะสำหรับ marine อ่ะสร้าง SCV ไป
Not enough minerals.
This is Jimmy. This should be good.
จิมมี่ไปสำรวจซิ ทำไมเลือดหายไป2ติ่งอ่ะ
Right on.
เอ้ยอย่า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  จิมมี่
This should be good.
Jacked up and good to go.
โอ้ยพวก Zerg 3ตัวนะจิมเรเนอร์ต้องวิ่งเลยอ่ะ
SCV good to go, sir.
Right on.
ซ่อนไว้ก่อน
Orders, Captain?
สร้างเสร็จยังเรา barrack ยังไม่เสร็จนะฮะ ครึ่งทางแล้ว มันซูมไกลกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ เต็มที่แล้วนะ
Raynor here. Right on. Sounds fun.
<laughs>
Oh yeah. Right on.
ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ต้อง รอไง
This should be good.
จะสำรวจด้านซ้ายไหม ไปเลย
Oh yeah. Sounds fun.
Sound fun.
Oh yeah.
Oh yeah.
Infantry units such as Marines can be trained at this facility.
อ๋อ1จริงด้วยนะ เห็นป่ะ ด้านขวานะครับ จะเขียนว่า1
Yes, sir. Orders received.
ถ้างั้นเราต้องทำลาย SCV ทิ้งแล้วล่ะเนาะไม่ต้องก็ได้ครับ สร้าง depot ก็ได้ อย่าใช้แต่ความรุนแรงสิแล้วก็สร้าง SCV ได้อีก 8 ตัวเลย
Not enough minerals.
You want a piece of me, boy?
เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะว่าเขาใช้เวลาขุดกี่วินาทีนะครับตัวนี้แล้วกัน 1 2 3 4 5 6 6 วิฮะฉะนั้นสูตรแรกที่คำนวณไปเนี่ย3วิ
SCV good to go, sir.
เท่าไหร่นะ แร่40ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็น6วิแร่40ต่อ SCV 5 ตัว
Job's finished. SCV good to go, sir.
ตอนนี้เรามีประมาณเท่าไหร่อ่ะ3 4 5 6 7 8อ่ะ ก็จะเป็น8 8 64นะครับ64แร่ต่อ6วินาที ก็โอเคฉะนั้นผมไม่ต้องสร้างอะไรละ
Not enough minerals.
ทุกๆ6วิเราสามารถสร้างมารีนได้อะ6วิยัง เต็มแล้วเนี่ยคิวอะ ตัวนี้ไม่ได้ทำงานนะเพิ่งออกมาสิท่า เจาะเลย มันแน่นไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> shortcut จะเป็นตัว M เนาะสำหรับมารีนนะครับสังเกตที่อักษรสีเหลืองนะ
Not enough minerals.
ไปสำรวจด้านซ้ายสิ หนุ่มๆ
Go, go, go. Let's move. Go, go, go. Outstanding. Rock and roll. Go, go, go. Let's move. Outstanding. Go, go, go. Let's move. Go, go, go.
ข้างบนนี้มีแร่นะโอ้เยอะเลย ในกรณีที่เราขุดจนแร่ตรงนี้หมดนะครับซึ่งผมคิดว่า มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นไง เอาชนะแล้วเย้